สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ โดยผมอาจารย์แมนพลังเลข ต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ฟังคลิปนี้ได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศี วันนี้เป็นดวงรายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีสิงห์ หากท่านชื่นชอบการพยากรณ์ภาพรวมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่หมอแมนนำมาให้ชมนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Coach เช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ทั้งตัวเลขนะครับ แล้วก็เรื่องของดวงชะตาเช่นเดียวกัน และใครอยากที่จะตรวจดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะครับ ท่านสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านหน้านี้ได้ โดยค่าครูนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปนะครับ สอบถามได้ ขอสงวนไว้สำหรับท่านที่ต้องการจะตรวจดวงเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้ดวงชะตาราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคม ไปจนถึง สิบหก กันยายนนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีสิงห์นั่นเองครับ ใครที่ได้ชมนะครับคลิปการพยากรณ์ ราศีที่มีโชควันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยนะครับหมอแมนก็ได้ใส่ราศีสิงห์ไว้ในนั้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าในวันที่ สิบหก เนี่ย นะเกณฑ์ดวงการเงินดวงโชคลาภเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ สวยงามเลยนะฮะดาวพุธที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคเนี่ยนะครับโคจรเล็งลัคนาราศีสิงห์และพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะด้วยก็คือเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับเป็นเจ้าบ้านเป็นโรงผลิตเงินนะของชาวราศีสิงห์ อันนี้พอได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคมีโอกาสได้เงินฟุกๆไงนะฮะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะครับเป็นดาวพุธ คราวนี้นะครับพอย่างเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันช่วงท้ายกันโชคลาภนะ <laughs> นะฮะ อ่าแต่ว่าเรื่องการเงินก่อนอ่ะเอาเรื่องการเงินก่อน การเงินเนี่ยพอเข้าสู่วันที่สองแล้วกันวันที่สองเมษายนเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยเขาโคจรยกย้าย ไปเข้าสู่ตำแหน่งมรณะนะครับการเงินเป็นมรณะคุณต้องระมัดระวังการเสียเงินเสียทรัพย์นะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไปซื้อของหรือว่าการใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยแหละครับต้องระมัดระวังนิดนึงรัดเข็มขัดนิดนึงนะครับดาวการเงินครับเข้าสู่ตำแหน่งมรณะแสดงว่าเงินเนี่ยโอ้โหใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ คุณต้องรัดเข็มขัดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปประมาณครึ่งเดือนเลยนะครับอ่าครึ่งเดือนเลยหลังจากนั้นมันเกินครึ่งเดือนอ่ะเพราะดาวพุธเนี่ยจะยกย้ายวันที่สิบเก้า สิบเก้าเมษายนการเงินคุณถึงจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ หายใจหายคอโล่งขึ้นเงินที่รอก็จะได้หลังวันที่สิบเก้า หรือการเงินที่มันใช้จ่ายเยอะเก็บไม่อยู่เนี่ยการใช้จ่ายก็จะเพลาลงในวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับแต่ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือน ยืนยันได้เลยว่า <laughs> คุณมีเรื่องจ่ายตังค์แน่นอนนะครับต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะ คราวนี้เรื่องของการงานชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะดีบางคนอาจจะงงว่าอาจารย์แล้วทายการเงินไม่ดีอ่ะแล้วก็ทำไมการงานถึงจะดีบางทีมัน มันก็ขัดแย้งกันนะครับบางคนก็ทำงานนะทำงานปกติแต่ว่าเงินได้น้อยกว่าเดิม หรือไม่ก็เงินได้ปกติแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะกว่าเดิมนะในช่วงยี่สิบวันแรกนะครับดาวการงานของราศีสิงห์คือดาวศุกร์นะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมโคจรเป็นเกษตราธิบดีงานก็มั่นคงอยู่นะครับใครที่แบบว่าช่วงนี้อาจจะติดโควิดหมายถึงว่าติดในช่วงที่เขาต้องมีระยะห่างกัน คุณก็อาจจะแบบก็ได้งานมาทำที่บ้านนะครับคือไม่ได้หยุดไปเลยนะไม่ได้หยุดไปเลยยังมีหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ยังมีความมั่นคงในเรื่องการงานอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณเอากลับมาทำที่บ้านนั่นแหละครับคือความหมายของความเข้มแข็งด้านการงานมั่นคงด้านการงานอยู่นะครับหรือบางคนเนี่ยนะไม่ได้ออกไปไหนก็จริงนะแต่ช่วงนี้แต่ก็ยังสามารถค้าขายได้กำไร ดีอยู่นะครับเนื่องจากว่า ได้ปรับเป็นการขายออนไลน์นะการขายออนไลน์ในช่วงนี้โควิด สิบเก้า เราก็ไม่ต้องเจอคนอื่นอยู่แล้วนะครับบางทีก็อยู่หน้าแชทนะครับในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์นี้ ก็ถือว่าการงานคุณก็ยังมั่นคงอยู่นะครับแต่ถามว่าไอ้การงานที่มั่นคงเนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่เศรษฐกิจในในอาชีพของแต่ละคนนะว่าจะได้มากได้น้อยแต่โดยภาพรวมนะครับถือว่ายังเอาตัวรอดได้ นะยังเอาตัวรอดได้ ถามว่าทำไมหมอแมนถึงยกตัวอย่างในเรื่องของ ออนไลน์ขึ้นมานะครับว่าราศีสิงห์เนี่ยมันจะชัดหน่อยเพราะว่า ตำแหน่งสหชะสหชะซึ่งแปลว่าเครือข่ายหรือว่าออนไลน์เนี่ยนะครับ เจ้าเรือนเขาคือดาวศุกร์เหมือนกันแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานคือกัมมะเนี่ย ปรากฏว่าก็โคจรไปเป็นเกษตรในเรือนกัมมะเพราะฉะนั้นงานที่เป็นออนไลน์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณยังได้เหมือนเดิมเลยนะครับเผลอๆได้มากกว่าเดิมด้วยนะฮะ เอ่อเรื่องการงานโอเคนะครับ สำหรับใครที่ ตกงานอยู่อะแล้วอยากจะได้งานใหม่อันนี้จะตรงกันข้ามนะครับจะตรงกันข้ามคุณมีโอกาสที่ว่า งานใหม่ของคุณหรืองานจ็อบงานเล็กงานเสริมอะไรของคุณอ่ะมันจะเกิดปัญหาการติดขัดนะครับช่วงนี้หนึ่งเลยมันเข้าสู่ในภพอริสองเลยเข้าไปสู่ไปเจอกับดาวเสาร์ดาวอังคารที่เขาสู้รบปรบมือกันอยู่คุณมีโอกาสที่แบบว่าไปจับงานอะไรที่เป็นเป็นจ็อบที่แบบเขามีการแข่งขันกันสูงแล้วเขามีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วคุณไม่สามารถที่จะ แทรกเข้าไปได้หรือ ไม่สามารถที่จะไปดึงเอาส่วนแบ่งทางส่วนแบ่งทางการตลาดเข้ามาได้ อย่างเงี้ยครับเหมือนเข้าไปเจอกระดูกอะนะสำหรับใครที่แบบกำลังจะเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆเพราะนั้นช่วงนี้ถ้าจะลงเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆขอให้ระงับไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งผลีผลาม กลับมาเตรียมตัวเตรียมใจเราก่อนนะครับรอให้มันผ่าน เดือนเมษายนไปก่อนเข้าสู่ช่วงพฤษภาสามารถทำได้นะครับพอพฤษภาทำได้ไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ วันคุณจะเจอช่วงที่มันมีปัญหาอีกช่วงมิถุนายนนะครับพอหลังจากมิถุนากรกฎาคมไปแล้วนั่นแหละการงานคุณถึงจะโฟลว์นะครับงานใหม่สำหรับงานใหม่นะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นงาน ทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้ค่อนค่อนข้างดีนะครับก็มีความมั่นคงดีนะครับ เสร็จแล้วในเรื่องของความรักล่ะเป็นยังไงนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในเรือนลาภะอยู่แล้วนะครับมันก็ตบจูบตบจูบนะเพราะว่าราหูอยู่เรือนพุธมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่แต่ว่ามันก็ เป็นไงเป็นลาภะให้กันอ่ะก็คือสัมพันธ์กันอยู่นะครับก็คือส่งเสริมอยู่นั่นเองก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรบางคนช่วงนี้ราศีสิงห์บางทีนะคุยกับแฟนไม่ค่อยเพราะหรอกอ่าคุยกันห้วนๆบ้างคุยเหมือนเหมือนใช้อารมณ์บ้างอะไรเงี้ยนะถึงได้บอกไงตบจูบตบจูบ <laughs> นะครับต้องโอ้โหต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะทันเนี่ยนะครับเจ้าของวลีเด็ดนี้ก็ เอ่อเขาเรียกว่าท่านก็ไปสบายแล้วนะครับคุณอาพิสารนะครับก็ ขออนุญาตไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน เอ่อเรื่องของความรักนะครับถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคนมีคู่อยู่แล้วไม่ค่อยห่วงเพราะว่าหนึ่งเลยดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็ยังสถิตอยู่เงี้ยครับมั่นคงอยู่ ดาวศุกร์เองก็มาเป็นเกษตรในเรือนกรรมะด้วยคุณก็เอาใจแฟนแฟนก็เอาใจคุณช่วงนี้นะครับหรือว่าแฟนอาจจะเอาแต่ใจแต่คุณต้องเป็นฝ่ายเอาใจแฟนนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เป็นเป็นดาวที่เกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่ โสดอยู่แล้วต้องการรักใหม่ไปเจอใครใหม่ๆในช่วงนี้นะมันมีโอกาสที่คุณจะไปเจอกับปุ๊บปั๊บแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ค่อยยั่งยืนนะครับเพราะว่าดาว รักใหม่เนี่ยดาวปุตตะเนี่ยไปเจออังคารเสาร์นะแล้วไปตกอยู่ในภพอริด้วยแสดงว่า อพอพบเจอกันปุ๊บมัน ยังไม่สามารถที่จะสานต่อได้นะมันยังยังเดินไปมากกว่านี้ไม่ได้ นะครับอาจจะติดปัญหานู่นนี่นั่นเรื่องของการกักตัวบางคนติดโควิด สิบเก้า เอ่อคือเขาให้มีระยะห่างไงเจอกันไม่ได้อะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าในความสัมพันธ์เป็นยังไงถ้าเกิดคุณแบบว่าไลน์หากันโทรหากันอะไรแบบนี้มันก็ยังจะเก็บรักษาความสัมพันธ์นั้นได้เพราะว่าดาวศุกร์เขาโคจรดีนะครับนะก็ต้องแบ่งแยกกันไปนะครับมันไม่ใช่ว่าจะแย่อย่างเดียวหรือว่าไม่ได้ดีแบบสุดๆอย่างเดียวนะครับเรื่องของความรักนะ สุขภาพต้องระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับสุขภาพต้องระวังเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปตกในภพอรินะครับอริในความติดขัดอยู่แล้วอริก็คืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคนะถือว่าคุณเจ็บป่วยในช่วงนี้นะบางทีแบบ รักษานานหน่อยรักษาแบบใช้เวลาหน่อยกว่าจะรู้ผลกว่าจะ รักษาหายอะไรอย่างเงี้ยยาออกฤทธิ์ช้า <laughs> เป็นไปได้หมดนะครับมีเกณฑ์การติดขัดในเรื่องของการรักษา นะต้องระวังนิดนึงแล้วก็ควรระมัดระวังเกี่ยวพวกระบบทางเดินหายใจพวกปอดนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีแปลว่าปอดนะตกอยู่ในภพอริต้องระวังนิดนึงนะครับ โชคลาภนะโชคลาภชาวราศีสิงห์อย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพุธวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ยังสถิต เล็งลัคนาอยู่นะครับยังสถิตเล็งลัคนาอยู่ได้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชควันนั้นตรงกับวันพุธนะครับพุธก็มีกำลัง อ่ามีกำลังนะครับ สลากออกยามศุกร์ดาวพุธเป็นมูละแปลว่าก้อนนะแสดงว่ามีโอกาสนะ วันที่หนึ่งคุณมีโอกาสนะ พอวันที่ สิบหกล่ะวันที่สิบหกดาวพุธนะครับโคจรยกย้ายไปสู่ตำแหน่งมรณะเรียบร้อยเลยครับดาวโชคลาภโคจรเป็นมรณะนะครับวันนั้นวันพฤหัสบดีดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นมนตรีมนตรีหมายถึงผู้ช่วยการอุปถัมภ์ค้ำชู ไอการที่จะมีคนมาอุ้มชูเรานะครับ ดันโคจรไปตกเป็นตำแหน่งมรณะแสดงว่าไม่มีคนช่วยไม่มีคนอุปถัมภ์นะครับแล้วก็ไม่มีโชคลาภนั่นคือวันที่สิบหกเพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ลุ้นในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับส่วนวันที่สิบหกก็เบาๆเบาๆบางๆอาจจะนั่ง ลุ้นเล่นๆเฉยๆก็ได้นะครับหรือใครจะซื้อก็ไม่ได้ห้ามนะครับมันแล้วแต่บุญใครบุญมันนะก็ประมาณนี้นะครับภาพรวมของดวงชะตาราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับหากท่านชื่นชอบก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอย่าลืมเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ติดตามรับชมกันนะครับกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ